มานี่แล้วไปอ่อยอีกแล้วเหรอป๋า วิ่งออกไปอีกแล้ววะ
เอาเบ็ด ปลาไปใส่คันนะ
วิ่งออกไปอีกแล้ว
สายพันธุ์กันขาด
นู่นไม่นั่นหรอกมันต้องเก็บอะกระทงล่มไม่เก็บไม่ได้หรอกสายพันกันเละเนี่ยมัน น่าดูเลยนู่นเหรอ
โอ้มันไปนู่นแล้ว
นู่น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 ปากโผล่แล้ว
ไปนู่นเยอะ
เออ อู้ตอนแรกสองสามร้อยเมตรนู่นน่ะอะซอเกือบหมดสปูน ดึงเข้ามาขนาดนี้แล้วโอเคแล้วยอมแล้ว
เอา เอาเบ็ด เอาเบ็ดสามแถวมีคำไว้ใหญ่ๆเนาะ ปลาช่วยไปตัวนึง
ตอบไปก่อน
คล้องไว้
เอาตัวนี้ถ่าย เอาให้หอบเลยป๋า
หอบแล้ว
<laughs> เอาให้หอบเลยเอาให้หอบเลย นานๆทีเอาให้หอบเลย เออจะได้คุยกับเขาได้มั่ง
ตัวดำๆ
ตอนนี้แล้วเนี่ยดำๆเนาะ เราไปใกล้เขาไม่ได้เดี๋ยวเกะกะคนอัดปลา
นี่ที่บุหรี่ซอก
มันมีปืนหนึ่งเนาะ
นะเดี๋ยวผมจะเกี่ยวนะหลบผมนะ
โนยิงเนาะ โนยิงแล้ว
มานี่แล้วมันมานี่
ช่วยออกมา
มานี่แล้วนี่ มาแล้วแถมาแล้วมาเร่งเร่งเร่งหน่อย เร่งหน่อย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  เร่งหน่อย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  นะครับทำการปล่อยทุ่นลอยสายครับหลังจากที่เราไปหาเหยื่อกันมานะครับอ่า ครับกำลังลำเลียง สายเรากำลังปล่อย เดี๋ยวลอง ลองคันข้างหลังนะครับรอรอลุ้นคันข้างหลังนะครับสีน้ำเงินครับตัวเป็นตัวตายเลยนะครับเดี๋ยวรอลุ้นด้วยกันตัวนั้นป๋าบอกมั่นใจ มั่นใจตัวสีน้ำเงิน เขาบอกเขาบอกปราบมาเยอะเดี๋ยวต้องดูกันว่าลอกตัวไหนจะกินนะครับรอชมครับ ไม่กินนะจับช่างขายของเก่าให้หมดเลย <laughs> ลอกตัวนี้ดังเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย ไม่สีหวานแหววด้วยสีม่วงอมชมพูป่ะแบบเนี้ยใช่ป่ะป๋า
โอรส
รถอะ
โอรส
เออ ไม่สีหวานแหวว ดังด้วยแหม ไอ้วิ่งก็หมดตะปูนักทีเห็นปะ ดูดูดูฟังเสียงครับโอ้โหถ้ากินตัวนี้แล้วระเบิดเหมือนทริปที่แล้วอ่ะ เนาะ เออเหมือนทริปที่แล้วอ่ะโอ้โหกินแมมจะบ้าตาย อ่าครับรอชุดนะครับอ่ะเดี๋ยวทำการปล่อยก่อนครับ มานี่แล้วไปอ่อยอีกแล้วเหรอป๋า วิ่งออกไปอีกแล้ววะ
ปลาไปแข่งกันนะ
วิ่งออกไปอีกแล้ว
สายพันธุ์กันขาด
นู่นไม่นั่นหรอกมันต้องเก็บอะกระทงล่มไม่เก็บไม่ได้หรอกสายพันกันเละเนี่ยมัน น่าดูเลยนู่นเหรอ
โอ้มันไปนู่นแล้ว
นู่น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 ปากโผล่แล้ว
ไปนู่นเยอะ
เออ อู้ตอนแรกสองสามร้อยเมตรนู่นน่ะอาซอเกือบหมดสปูน ดึงเข้ามาขนาดนี้แล้วโอเคแล้วยอมแล้ว
เอาเก็บ เอาไปสามแผล ทำไว้อย่างเนาะปลาช่วยไปอีกตัวนึง
ตอบไปก่อน
คล้องไว้
ตัวนี้ถ่าย เอาให้หอบเลยป๋า
หอบแล้ว
เอาให้หอบเลยเอาให้หอบเลย นานๆทีเอาให้หอบเลย เออจะได้คุยกับเขาได้มั่ง
ตัวดำๆ
ตอนนี้แล้วเนี่ยดำๆเนาะ เราไปใกล้เขาไม่ได้เดี๋ยวเกะกะคนอัดปลา
นี่นี่บุหรี่ให้ซอก
อืมปืนหนึ่งเนาะ
นะเดี๋ยวผมจะเกี่ยวนะหลบผมนะ
นี่
มานี่แล้วมันมานี่
ช่วยกัน
มานี่แล้วนี่ มาแล้วแถมาแล้วมาเร่งเร่งเร่งหน่อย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  เร่งหน่อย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  อยู่ โอเค น้ามา น้ามายกช่วยผม อ่ะเดี๋ยวผมยกขึ้นนะจับหางนะจับหาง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 โอเคหนึ่งสองสาม งัด อึ๊บ เออโอเค ป่าป่าอย่าเพิ่งไปใกล้เดี๋ยวมันสะบัดปาก
ไปไปเราออกไป เดี๋ยวมันแทง
เอาไปออกก่อนเดี๋ยวมันสะบัด
ออกไปก่อน
ปล่อยไม่ได้
ให้สายเกียร์เรียบร้อย
ครับครับ โอเคขึ้นมาบนเรือแล้ว
โอ้ เดี๋ยวน้ำเย็นไหน เอาน้ำเย็นก่อนนี่
เออ
โอ้
เออ
มันรอบเมื่อยเลย
สมใจอยาก
เออเยี่ยมจับไปเลย
โอเคโอเค
ขวดน้ำเย็นขวดดิ
นี่กำลังเอาให้อยู่
อืม
เอาโยนมาเลยพี่น้อง โยนมาเลย
โอเคโอเค
โอ้โห
โอเคนะครับขึ้นมาเป็นอันที่ว่าสำเร็จ
หายยังพี่โอเค
นี่
หายชิด
เป็นไงบ้างป๋า
เยี่ยม
หอมไหมหอมไหม
จะเหลือไหมล่ะ ขายผมหน่อย
นาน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 ๆเอาแล้วหอมเออ เออ
มันย้อน
เดี๋ยวส่งให้ยายน้อย
อ่าหน้าจอเอา
ตัวเอล
เอาตัว L หลุด
พี่น้องมา
ป๋าไปป๋าไปนั่งซิ่งนู้น
มา
ป๋าไปนั่งซิ่งนู้น โอ้โห ป๋าน้ำหนักแปดสิบห้า
ไหนไหนไหนยืนคู่กันหน่อยดิ
เอาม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 าแม่คู่กัน
โอเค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 มามามา
ไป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 
คู่นี้ไหนต้องเจอกัน
เออโอเค
อ่าเดี๋ยวนะ เอาอย่าง หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะ
มืดมันมืดเดี๋ยว
เดี๋ยวมุมนี้มุมนี้เออ
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง โอเค
ตอนนี้อ่าหนึ่งสอง นี่ดารา
เดี๋ยวผมถ่ายรูป
ถ่ายไปแล้ว
ของผม
ผมถ่ายเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
ของผมมันไม่มี
เดี๋ยวส่งให้ยายน้อยแล้ว